สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม เมื่อเราซื้อตั๋ว ซื้อบัตรอะไรครบเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเข้าไปรับชมกันเลยไป
เคยดูแล้วนะ ห้องนั้นน่ะมันจะมีห้องแสดงอวกาศ มาดู มาดูเลยเดี๋ยวพาไปดูหนัง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอ ไม่เห็นตัวเลย เห็นตัวไหม
ตัวใหญ่
นี่ไง เดี๋ยว
ตัวใหญ่
ห้ามจับนะห้ามจับใกล้เห็นไหม
หยุดเฉย
แต่ตอนนี้คือในขวดโหล อ๋อ อันนี้คือขวดเพาะเลี้ยงเหรอ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ขยับได้หรือเปล่าครับเนี่ย ขยับได้ไหม ขยับไม่ได้นะฮะ นี่ครับโอ้เราเจอแล้วหมูกาเจอปลานีโม่แล้วนะ ปลานี่ปลาอะไร แน่ตัวลายๆสีส้มปลาอะไร
ปลาชาย
ปลาอะไรนะ
ปลาชาย
ว้าวปลานีโม่ โอ้ย ทำไมมันเราดูแล้วมันเพลินๆนะ สีสวยมากเลย ใช่เหรอ มีตัวจิ๋วด้วยเหรอ โอ้ย จิ๋วจริงๆครับทุกคนแมงกะพรุนตัวจิ๋วจริงๆ
แมงมัน
โอ้ยจิ๋วมากเลย โอ้ ปลาอะไรครับ หมูกานี่ปลาอะไร
โอ้ ปลาแดง
ปลาแดง
ปลา
เดี๋ยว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 นะ
เหมาน้ำเล็ก
นั่นนู่นนู่นใช่ไหมปลาขาวเม่าใช่ไหม นี่ไอตัวนี้ใช่ไหม โอ้ รวมกันเลยมีปลา ปลาอะไรอ่ะข้าวเม่า น้ำลึกครีบดำ ปลาแก้วสีเพลิง ปลาแก้วสีเพลิงนะฮะ ดูดิสีเพลิงจริงไหม โอ้ สวยมากครับสวยมากอืมดูมีความสุขมากเลยนะครับ ดูสดใสมีความสุขนะฮะ เหมือนอยู่ในเรือเลย อันนี้เป็นปลาอะไรครับ ปลาแซนกเขา
ประวัติลายสน
นี่ดูดูอู้น่ากลัวจังครับ ดูปากน่ากลัวมากเลย โอ้โห
เฮ้ย นี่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  เอาตัวนี้
Dit zijn ze. Oh, die kan daar gewoon voorbij zwemmen, die kleine vis daar.
ดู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 
อืม อ๋อ
มาน้ำ
รู้แล้วรู้แล้ว
มาน้ำ
ปลา ปลาม้าน้ำเนาะหนาม ปลาม้าน้ำหนาม
ใช่ไหม <laughs> ไหน
นู่นเนอะที่สุดท้องน่ะ
อ๋อตรงนู้นด้วยอ่ะไม่ไม่ตัวนี้ตัวเล็กๆคืออะไรเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะไหน
นี่นี่นี่
นี่
ปลาไหลสวน
ปลาไหล
ลาย
ปลาไหลสวนลายจุด เหรอ หาอะไรแล้ว
ตัวเดิมมีสามตัว
โหนี่เกาะสายไม่ไปไหนเลยดูดู
ไม่ไปไหนเพราะว่ามันนอนหลับอยู่ในน้ำ
ดูเจ้าตัวนี้นี่โอ้โชว์เลยนี่ตรงกลาง ดูดูโชว์โชว์ โอ้เยอะมาก ไม่รู้ไปทางไหนดี ว้าว เมื่อกี้เป็นส่วนของปะการังนะครับ โอ้ฉลามเหรอ ฉลามของแท้นะครับรอบนี้โอ้โห อาจจะตัวเล็กไปหน่อย ไม่มีตัวใหญ่เลย โอ้โหวิ่งวนกันเลย นี่ตรงไปยังทางออกนะครับผม นี่เขียนป้ายทางออกนะ มาละ เราจะมาเจอกับอะไรนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เราจะมาเจอกับอะไร โอ้โห กระเบนด้วย โอ้มีที่ให้นั่งอย่างสบายเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีนะครับ ในห้องนี้เย็นมาก เฮ้ย ฉลาม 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 ไป คนมาเยอะจริงๆ เฮ้ย นี่เรามาถึงทางออกแล้วเหรอ อ๋อ ยังมีโลกใต้ทะเลนะฮะ โลกใต้ทะเลบางแสนนะครับ มาถึงแล้วโลกใต้ทะเลบางแสนมีลิฟต์ด้วยนะครับ ถ้าใครจะขึ้นลิฟต์นะ <laughs> เฮ้ย มัน มันขึ้นไปข้างบนได้อีกเหรอ โอ้โห โอ้บรรยากาศนี้เหมาะให้กับเด็กๆนั่ง โอ้โห สวยมาก โลมาสีชมพูนะครับ <laughs> โอ้โห เด็กๆเล่น เป็นยังไงบ้างครับผม โลมาสีชมพูครับผม เออ สวยสวยสวย สวยมากเลย ครับ ครับ ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อครับ โอ้ โอ้ ดูข้างบน ดูข้างบน โอ้ ดูข้างบน เหมือนเราอยู่ใต้ท้องของทั้งฉลาม วาฬ กระเบน เต่า โอ้ ดูข้างบน ดูข้างบน โอ้ มีตัวใหญ่ โอ้ ดูดู เราอยู่ใต้ท้องนะเนี่ย โอ้โห เห็นไหม
เห็นไหม อยู่ใต้ท้องเลย
อยู่ใต้ท้องเลย เห็นไหม เห็นไหม โอ้
แม่ไม่เจ้า
เห็นไหมครับ โอเค ไป เข้าไปข้างในกัน อึ๊บ นู่น โอ้ ตอนนี้เราอยู่ใต้ท้อง สัตว์ใหญ่ทั้งนั้นเลยเข้าไปข้างในเหรอ มา
เข้าไปไหน
เข้าไป ไป
ระเบียบ
ออกมาเข้ามาเลยมาเข้ามาเลยมาเข้ามาเลยมาเร็ว เราจะไปอีกโลกนึงแล้วนะฮะ ไปอีกโลก ไปตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวอะไร ลิงเหรอ อะไรนะอะไรครับ
ป่าชายเลนเลยนะ
ป่าชายเลน
มาทำเหมือนป่าชายเลนนะ ป่าตัวเล็กๆนี่น้อย ปลาอันนี้ใช่ไหมที่ยิงแม่นไหม แมลงก็จะตกลงมาแล้วก็กินเลยทีเนี้ย ไป ข้างในไป ไปข้างใน ปลาเยอะเลย โอ้โหปลานีโม่อยู่ไหนหาเจอไหมนี่ไงนี่ไง นี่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  นีโม่ทำอะไร
พ่อประกาศเจอตัวเลย ไม่ให้
นู่นนี่ ไป ต่ออีกนะ มาเร็ว ปลาอะไร ปลาอะไรครับ เยอะเลย เยอะเลย สีสวยมากเลย
ไปอะไรครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โลกใต้ทะเลของทะเลบางแสนใช่ไหม
ปลาผีเสื้อเกล็ดทอง
ปลาผีเสื้อเกล็ดทองแล้วก็อะไรข้างนี้ตัวนี้ปลาอะไร ใช่เหรอ
ปลาบูเฟสไหม
ปลาบูเฟสปลาบูเฟสมีเอสด้วยปลาอะไรนะครับ
ปลาอะไรนะคะ
ปลาบูเฟส เฮ้ยปลาซิวปะเนี่ย ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวอ้าวนะปลาซิวอ้าว โอ้โหสวยมากเลย น้องกายนี่ปลาอะไรครับ ปลาแดงปลาแดงก็มา น้องกายบอกว่าปลาแดงนะปลาแดงนะ ปลาแดง ปลาแดงครับ ไปตรงไหนต่อ ไปตรงนี้ต่อ เฮ้ยนี่นี่จังเลยเนี่ยนี่จังเลย ไปไหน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  เพลินเลยอ่ะเพลินเลย ยืนดูอย่างนี้เพลินเลยนะ โอ้โห พอเหนื่อย ไป อันนี้นี่ดูน่าสนใจมาก เอ๊ะไง เออมีหอกด้วยไงเอ๊ะเป็นบริวารอันนั้นชื่ออะไร เจ้าขวานเจ้าสาร ไอ้ ดูตามมาดีนะพ่อหนุ่ม เป็นกระจก ลงไปไหม ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่า
อยู่กับป๊าป๊าอารมณ์ดี
อารมณ์เหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยอะ ยังไม่เย็นเหมือนตรงนู้นนะไง ไป ข้างหน้ามึง มึงอยู่ข้างหน้ามึง นั่นไงข้างบนน่ะ มึง ใช่ครับ โอ้ยจะกินเราปะเนี่ย What? ตกใจ ตกใจ กายคุยดิกายทักทายดิเขามองหน้าเลยมองหน้าเลย บ๊ายบายก่อน กายกลัว ไปแล้วกายกลัว ไปไปไป อุ้ยอาปากทำไมอาปากทำไม ปลากระเบน
ไปทาง
ไปแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องกายลงไปตรงนู้นเลยนะครับเป็น อุโมงค์ปลา ไป ระวังลื่นนะ ต้องเดินเองนะฮะจะได้ไม่ลื่น ไปกายไม่อยากจอดอยู่กลัว
ใครกลัวเหรอลูก
ไม่กลัวครับ
กายครับ
มาแล้ว เริ่มเลยนะ นี่ไง ที่ที่นี่นี่นี่ปล่อยจริงนะ ต่อได้ไหม เราไปสู่ทางออกแล้วนะฮะ เออ ออกแล้วฮะ ดูไม่เหมือนปลาวาฬเลยนะ ดูไม่เหมือนวาฬเลย ใหญ่มาก โอ้โห ตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงหน้าวาฬนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dusi ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย